หัวต่อมาแล้วนี่ <laughs> เอาประธานโอ้ประธานวัวนี้ว่าโอ้โหนี่ธรรมชาติลงโทษเออ แดดออกแดดไม่มีฝนตก ฝนตกเสร็จลมมาอีกอ้าศีรษะเข้าแล้วจ้าหมายเลขห้า เก้านาทีเก้านาทีตอนนี้สามสิบนาทีนี้ต้องทำเยอะๆหยุดไม่ได้เลยนะหยุดไม่ได้เลยเอา ประธานนี่สารวัตรนะ อ่าหน้าเท้าจ้าอีกสิบคะแนนครั้งที่สอง เอา เอามากหมายเลขสามนี่ดาวรุ่งดาวรุ่งอ่าห่างวงมือเรียบร้อยไหมโอ้โหชนเด้งเอาอีกเอา ตอนมานี่วันนี้เอาพระเอกมาเลยแชมป์ราชนาวีแล้วดิอ่า แชมป์ตะกร้อลีกโอ้โหรับเงินล้านมาแล้ว หมายเลขสี่ดิ อาจารย์ราชัย อ่า อ่าพระรามอ่าเกือบแล้ว เอา ไหลสิบห้า อ่า โค้งมัดโอ้โหสวยจริงๆอ่าเดี๋ยวชมพระรามบ่วงกันพระรามบ่วง แฟนๆตะกร้อเข้ามาเลยครับมาเชียร์กัน มาเชียร์กันเอาโหลามเรียบร้อยหมายเลขสองอ่าหมวดเออีกยี่สิบคะแนนโอ้โหเบิร์นไหมมาสวยมาวันนี้คู่กับหัวหน้าเลยนะอ่าหมายเลขเจ็ดหัวหน้าคำลน เอา ไหลมาอีกที โค้งเจ้าโอ้โหสวยขออีกที โค้งมามาแนวดีแนวดีอ่า เอามาประธานสารวัตรเล็กของเราอ่า เอา เอาเลย อ๋อ ครับ ศีรษะไปทีนึงเอาตั้งไว้ เอาละโค้งมาสวย ศีรษะอ่าหมายเลขหนึ่งหัวอีกสิบคะแนน โค้งมาโอ้โหแหมเนียนจริงๆนี่ศีรษะอีกสิบคะแนนเบอร์หนึ่ง อ่าอาจารย์สำลีเอาเลย หลังบวกมาแล้วจ้าต่อไปเข้าไปต่อมือให้ด้วยท่านผู้ชมอ่ามาดูที่ถือว่าท่าสวยงามท่ายากท่ายากอ่าเอา ตั้งขึ้นไว้ที ศีรษะอ่า เออ เอา อ่าวันนี้ นะห่างวงมือ ต้องทำเยอะๆต้องลุยแล้วสิบสองนาทีสิบห้านาทีนี่ครึ่งเวลา อ่า วันนี้ไม่ต้องกลัวครับกลางคืนก็ไฟมีไฟสนามนี่ขอขอบคุณครับอ่าเจ้าหน้าที่ด้านเครื่องเครื่องไฟของเรา ด้านแสงไฟนี่สวยงามเลยครับ จัดไฟได้สวยงามอ้าวกรรมการก็มีไฟให้ด้วย ขอบคุณมากครับ โค้งมาอีกทีเอาละ ไหลจ้าโอ้โหสูงไปหน่อยอ่าอ่าเอาหน่อย ออฟเอาหน่อยออฟอ่ามาดี ตอนมาอ่า เอา มาพักท่าเดียวกันอ่าไม่มีตบไม่มีได้แก้สูสีกันทุกคณะ สูสีกันในเพศขอ อ่าเอานนทบุรีคณะแรกเลย ใกล้จะครึ่งเวลาแล้วอ่าโขงบวงมา ลามบวงพัดลามบวงอ้าว ทางบงมือมาสวยงามสวยงามดูตะกร้อแล้วหน้าท่าเล่นเนี่ยแต่ละคนเนียนจริงๆอ่าเอาไหมอ่ะ สิบสามนาทีเสร็จ ทีมละสามสิบนาทีนะครับอ่าเป็นที่ตกลงกันที่สะหมายเลขสาม สิบคะแนนแหกลูกแหลกเบิ้ลไปอ้าวโหชนอีกชนอีกอ้าว อ่อนไว้ ไม่ในทางวงมือนะตอนนี้ นนทบุรีนี่เขาเป็นอย่างเทศบาลมาตั้งชมรมแล้ว หมายเลขแปดนะครับหมายเลขแปดนี่ ท่านสารวัตร เป็นประธานชมรมให้เลยอ่า เอาตั้งวงมือมา ศีรษะ ตั้งไว้อ่าเอา มาแปดเต็มจ้าหมายเลขหกอาจารย์ตกสิบเอาละพับเพียบวงมือ อ่ามาพับท่าเดียวกันเอา เอาละหัวหน้าโดนแน่โดนแน่ ศอกมานี่ยี่สิบคะแนนศอกนี่ อ่าโค้งก็ยี่สิบอ่า
นี่ก็ยี่สิบ ไอ้ไอ้ลูกที่เมื่อกี้นี่ที่คำรณเตะสมัยก่อนเป็นหงายไพ่นะ
อ๋อครับหงายไพ่เมื่อก่อนนี้
สิบห้าคะแนน
สิบห้าคะแนนเลย
แต่หงาย
อ่าแปดสามลูกหงายไพ่
สิบห้า
สิบห้าคะแนนโอ้โห คนชอบเล่นกันท่านี้เพราะมันได้สิบห้ามันคนละท่าด้วยนะ อ่าคนละท่ากับแปรด้วย
เขาเรียกหงายไพ่
นะครับอ้าวพระรามบวง มา เอาละสิบห้านาทีผ่านครึ่งเวลาครับ คะแนนได้สองร้อยหกสิบคะแนน ผ่านครึ่งไปแล้วตอนนี้ครึ่งหลังแล้วทำเยอะๆอ่าอย่างน้อยต้องหกร้อยขึ้นก่อน หกร้อยขึ้นก่อน ชมรมตะกร้อนนทบุรีเอาขึ้นหลักสามก่อน แข็งใจหน่อยอ่าโอ้ยแม่มันดื้ออีกมันดื้อเออมันดื้อ เอา วางวงมือเออมาตะกร้อมันเปียกน้ำมันเด้งมันน้อยไปหน่อยเอา เออตะข่ายเปียกพอตะกร้อขึ้นไปตะกร้อเด้งๆคือไปโดนน้ำที่วงตะกร้ออีกโอ้โหเลย อ่ามันเลยไม่เด้งเลยตอนนี้ มาแล้วหลังวงลูกสามสิบก่อนเล่นของแพงเลยอ่าช่วยกันช่วยกันอ่า อ่าเอาศีรษะขึ้นได้ จังหวะตะกร้อมันพอเปียกน้ำแล้วมันไม่เด้งเออเอา เรียบร้อยว่าชนแล้วอีกเอาขออีกทีเรียบร้อยอ่าแน่นอนหมายเลขเจ็ดหัวหน้าหัวหน้าดูดิ ตรงเป็นท่อเลยแต่บ่วงไม่ให้เออ สันบ่วงหันมาพอดีนี่ครับวงมือ สิบห้าคะแนนครั้งที่สอง หมายเลขหกอาจารย์ตุ่ม อ้าว โค้งอ่าสวยงามสวยงามเออ อ่า ไหลไปทีเอา ตรงนี้เรียบร้อยเออว่าชนได้อีกชนได้อีกเอา อ่าเอา ไหลมาที โหเรียบร้อยพลาหมายเลขสองครั้งที่สองอีก เอาขาแปะข้างหน้าแล้วตบข้างหลัง เออ หาเขาเล่นยากนะท่านี้ นี่พระรามบัวเข้าแล้วจ้าตบมือหน่อยท่านผู้ชม เออ ครั้งที่สองมาอ้าโอ้โถเอ้ยตะข่ายโอ้โหเสียดาย แม่ตะข่ายอยู่ข้างนอกพอดีโอ้โหถ้าอยู่ข้างในได้เรียบร้อยแล้วเออ ไม่เป็นไรเอาเอาไปเรามืออาชีพเนี่ยเบอร์สี่นี่มืออาชีพอ่า แชมป์เงินล้านมาแล้วลีกอาชีพนี่แชมป์มาเลยเล่นในของราชนาวีอ่าอาจารย์ราชัย อาจารย์ราชัย อ่า ลายครับผู้เล่นหมายเลขสิบ สามห้าห้าอ่าสามห้าห้าโอ้ยพระรามอีก ยี่สิบคะแนนครั้งที่สอง สามเจ็ดห้าโอ้โห มาดิต้อง สามสิบนาทีนี่ตั้งนาทีละสองลูกนาทีละสองลูกอ่ามาได้แล้วมาได้ อ่า มาได้เอา อ่าโหกลามหัวหน้ามา อ่าจับก็จับไว้ก่อนเอาละ อ่าตอนนี้ฝนหยุดแล้วแต่มีลมมาอีกอ่าเอา เอาเลยครับท่านประธานอ่าประธานชมรม ประธานชมรมนี่นะอ่าเอา ประธานชมรม ไหลไว้ทีอ่าห่างไว้ก่อนหัวหน้า หัวเจ็ดนี่หัวหน้าทีมหลังวงไว้พระรามมาแล้วจ้า หมายเลขสี่พระรามธรรม